สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทุกทิศทั่วไทยครับวันนี้พบกับผมชลินัยมีชัยครับเราเจอกันทุกจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นทางช่องไทย PBS นะครับแล้วคุณผู้ชมดูทางออนไลน์อีกทางหนึ่งนะครับไปกันที่แฟนเพจ Facebook ทุกทิศทั่วไทยและทางโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มของไทย PBS เลยครับผลงานจากมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับเพื่อส่งเสริมแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านให้มีไก่สายพันธุ์ดีๆครับที่เนื้อดีรสชาติอร่อยเอาไว้เพาะเลี้ยงกันนะครับด้วยการพัฒนาไก่พันธุ์ลูกผสมพื้นเมืองศรีโคตรบูรณ์ตอนนี้ตลาดกำลังต้องการสูงมากเลยครับ พัฒนาแม่พันธุ์มาจนถึงรุ่นที่ 3 นะครับผ่านกระบวนการคัดเลือกแล้วก็จับคู่ผสมพันธุ์อย่างมีระบบจนได้สายพันธุ์ที่มีคุณสมบัติโดดเด่นนะครับทั้งโตเร็วใช้ต้นทุนค่าอาหารต่ำให้ไข่ดกฟองใหญ่แล้วก็สามารถให้ลูกไก่3สายเลือดที่เติบโตไวครับใช้ระยะเวลาเลี้ยงสั้นเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับนี่คือไก่พันธุ์ลูกผสมพื้นเมืองศรีโคตรบูรณ์จากการพัฒนาของมหาวิทยาลัยนครพนมนะครับจนตลาดในจังหวัดมีความต้องการสูงมากเพราะว่าให้ปริมาณเนื้อเยอะครับมีความนิ่มแล้วก็รสชาติอร่อยด้วยครับ
เฉลี่ยแล้วแม่ ไก่ของเราให้ไข่ประมาณ 210 ฟองต่อปี ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับแม่ไก่พื้นเมือง เขาจะให้ไข่ไม่เกิน 80 ฟองต่อปี นะคะ คราวนี้พอมาถึง ปี 2567 เราก็ทดสอบข้อมูลของลูก นะคะว่าลูกที่เกิดจากแม่พันธุ์กลุ่มนี้เนี่ยมีการเจริญเติบโตเป็นยังไง ผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือไก่มีการเจริญเติบโตที่ดีมาก คุณภาพเนื้อคุณภาพซากก็ดี และเราก็ทำการเซอร์เวย์ตลาด โดยทำเป็นโครงการของนักศึกษาปริญญาตรีให้เขาเลี้ยงแล้วก็ขุนโดยวิธีการทางวิชาการนะคะให้กินอาหารตาม ระยะเวลาของการเจริญเติบโต
อาจารย์ท่านนี้เป็นอาจารย์มัทนียาอาจารย์ประจำสาขาวิชาสัตวศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับไล่ฟังว่าปัจจุบันนี้เนี่ยการผลิตไก่พื้นเมืองในประเทศไทยยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคนะครับก็เป็นอันเนื่องมาจากข้อจำกัดของไก่พื้นเมืองที่เติบโตช้าครับให้ไข่น้อยแล้วก็มีอัตราการแปรรูปต่ำเมื่อเทียบกับไก่พันธุ์ลูกผสมนะครับสำนักงานการวิจัยแห่งชาติจึงสนับสนุนงานวิจัยเพื่อพัฒนา
ค่ะ ค่ะเสียดายบ่ได้บอก คุณลุงแม่นค่ะอบรมแล้วแจกลูกไก่พร้อมเช้านี้
แม่พันธุ์ไก่ลูกผสมพื้นเมืองหรือว่าที่รู้จักกันว่าไก่สามสายเลือดนะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่สามารถนำมาเลี้ยงแล้วก็จำหน่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทดแทนการพึ่งพาแม่พันธุ์ไก่ที่ต้องไปนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับที่ในปัจจุบันก็อยู่ในมือของบริษัทรายใหญ่ไม่กี่แห่งก็ทำให้เกษตรกรทั่วไปไม่มีโอกาสเข้าถึงแม่พันธุ์คุณภาพที่ดีแล้วก็ให้ผลผลิตสูงและราคาไม่แพงนะครับ
แม่
ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนครพนมก็เลยพัฒนาแม่พันธุ์ไก่สายพันธุ์ไทยที่เกิดแล้วก็เติบโตในไทยครับภายใต้ชื่อว่าไก่ศรีโคตรบูรณ์โดยตั้งชื่อตามพื้นที่ต้นแบบในการเพาะเลี้ยงและก็วิจัยในจังหวัดนครพนมนะครับซึ่งเป็นแหล่งที่มีความเหมาะสมด้านภูมิอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยครับ
ทางโครงการเราก็เลยต้องการที่จะขยายฐานการผลิตก็คือสร้างเครือข่ายเกษตรกร แล้วก็สร้างอาชีพ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณรอบๆเขตมหาวิทยาลัยของเรา วันนี้เราก็ได้อบรมเครือข่ายเกษตรกร ผู้ผลิตไก่ลูกผสมพื้นเมืองในเขตอำเภอเมือง แต่ว่าเป็นเขตตำบลขามเท่าของเรานี่เองนะคะก็คัดเลือกเกษตรกรได้ทั้งหมด 8 ราย เพื่อที่จะส่งลูกไก่ไปให้เกษตรกรทดลองเลี้ยงดู แล้วก็จะทดสอบดูว่าถ้าเป็นพื้นที่ของนครพนม หรือพื้นที่ของอำเภอเมืองเนี่ยการเลี้ยงการเจริญเติบโตจะเป็นยังไง
ไก่ศรีโคตรบูรณ์ไม่เพียงแค่สามารถเติบโตได้ดีเทียบเท่าหรือว่าดีกว่าแม่พันธุ์ที่นำเข้านะครับแต่ว่ายังมีจุดแข็งสำคัญก็คือความทนทานต่อสภาพอากาศร้อนชื้นนะครับแล้วก็สามารถเลี้ยงได้ในโรงเรือนแบบเปิดซึ่งเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของไทยด้วยครับทั้งยังต้านทานโรคแล้วก็แมลงได้ดีนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยสามารถลดต้นทุนการจัดการโรคแล้วก็ยารักษาได้อย่างมากเลยนะครับ
ผู้ค่ะเสียดายบ่ได้บอก แม่นค่ะอบรมเรื่องแจกลูกไก่พร้อมเสาร์นี้
ตอนนี้มีเกษตรกรให้ความสนใจพันธุ์ไก่ศรีโคตรบูรณ์นะครับมีการลงทะเบียนมาขอรับ
แม่ครับ
ลูกไก่ไปเลี้ยงเป็นจำนวนมากเลยครับ ตอนนี้ทางสาขาวิชาสัตวศาสตร์ของม.นครพนมก็มอบพันธุ์ไก่ให้เกษตรกรรายย่อยครับได้เอาไปเลี้ยงในระดับครัวเรือนกันนะครับเพื่อจะได้ผลิตลูกไก่ที่มีคุณภาพดีครับแล้วก็ยังส่งเสริมนะครับให้ความรู้เรื่องของกระบวนการผลิตเลยครับตั้งแต่การเพาะเลี้ยงนะครับการดูแลต่างๆการแปรรูปจำหน่ายอย่างครบวงจรเลยครับ